เข้าแจ้งความหลังถูกงูกัดได้รับบาดเจ็บก่อนที่จะฮึดสู้ดิ้นจนหลุดเอาชีวิตรอดมาได้จับตัวมันมาแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ดำเนินคดีฐานพยายามฆ่า มันแจ้งความได้อยู่ว่างูกัดนี่มันนอกจากมีคนเอางูมาปล่อยนะจึงจะแจ้งความจับคนเอางูมาปล่อยได้ปล่อยให้กัดเท่าไหมแต่ว่าในกรณีที่งูมากัดเรานี่มันแจ้งความได้อยู่เหรอ <laughs> สร้างว่าเถอะเนาะ นายสรายุทธมาลาจันทร์อายุ68ปีอาชีพรปภ.หอบหิ้ว ถุงใส่งูเหลือมขนาดใหญ่ซึ่งมีความยาวกว่าประมาณ3 เมตรนำเข้าแจ้งความกับเจ้าที่ตำรวจสภ.บางบ่อ ขอให้เอาผิดพร้อมดำเนินคดีกับเจ้าของงูเหลือมตัวนี้หลังจากถูกมันกัด ข้อเท้าเป็นแผลลึก ได้รับบาดเจ็บขณะเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงผงะกับสิ่งที่เห็นรีบแจ้งอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูบางบ่อเข้ามาช่วยเหลือด่วน เพื่อช่วยกันจับงูเหลือมตัวนี้ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติและช่วยปฐมพยาบาล นายสรายุทธแกเป็นลุงรปภ.เนื่องจากมีบาดแผลค่อนข้างที่จะโอ้โหไม่ธรรมดานะครับเลือดออกรีบนำส่งโรงพยาบาลเพื่อตรวจรักษานายสรายุทธมาลาจันทร์หรือลุงรปภ.ได้เล่าเหตุการณ์ระทึกขณะถูกงูเหลือมจู่โจมกล่าวว่าตนทำงานเป็นรปภ.ของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในอำเภอบางบ่อ มีห้องพักอยู่ในรั้วของโรงงาน และเลี้ยงไก่ไว้หลังห้องพัก ขณะที่ตนนอนพักอยู่ในห้องเพียงคนเดียวจู่ๆรู้สึกว่าเจ็บปวดที่ข้อเท้าคล้ายกับมีอะไรมากัดจึงลืมตาพลิกตัวมอง แต่ยังไม่ทันจะลุกขึ้นจากที่นอนปรากฏว่าเจ้างูเหลือม ได้โอบรัดคอรัดลำตัวของตนทันที จนต้องมีการต่อสู้กับมันเพื่อเอาชีวิตรอดพยายามร้องตะโกนให้คนด้านนอกช่วยแต่ไม่มีใครได้ยินแถมงูยิ่งรัดแน่นมากยิ่งขึ้นตนพยายามแกะงูออกจากตัวแต่สู้แรงไม่ได้จึงตัดสินใจคว้า เอาหางงู มากัดอย่างเต็มแรง มันกัดเราเราก็กัดมันพูดแล้ว <laughs> ต่อสู้กัน มันจึงยอมคลายตัวออกและพยายามที่จะเลื้อยหนีตนเห็นว่าไม่ให้มันเลื้อยหนีต้องเอามันมาเข้าคุกเข้าตารางพานมาแจ้งความ ข้อหาพยายามฆ่าพูดแล้ว <laughs> สร้างบาเราก็ได้ เราเครียดแห้งดิด้านนายสมชายศรีเหรัน ซึ่งเป็นอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูจุดบางบ่ออยากจะกล่าวฝากเตือนประชาชนทั่วไปหากพบเห็นงูเข้าที่พักหรือโรงงานขอให้รีบแจ้งกู้ภัยอย่าไปจับเอง ถ้าจับเองมันอันตรายโดยเฉพาะยิ่งเป็นงูเห่างูจงอางหรืองูมีพิษ อาจจะเสียชีวิตได้นี่ถือว่าโชคดีนะ ที่ลุงแกมีสติ และสามารถจัดการกับงูเหลือมได้ก่อน มันกัดเล่าเราก็กัดมันคือกันครับ ต่อสู้กันจนมันยอมแพ้ แต่ในที่สุดแกว่ามึงสิไปใส่กูสิพาไปหาตำรวจแจ้งความพยายามฆ่า <laughs> สร้างวาเนาะ